ชีวิตในอีก3 ปีข้างหน้า ความสำเร็จที่เป็นจริงแล้ว ฉันตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ในบ้านที่อบอุ่นและสวยงาม ซึ่งฉันเป็นเจ้าของอย่างภาคภูมิใจ แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านม่านโปร่ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสดชื่นและสงบ ฉันได้ยินเสียงนกร้องเจ้ยแจ้ว เหมือนเป็นเพลงแห่งความสุข ทุกอย่างในบ้านสะท้อนถึงตัวตนและความฝันของฉันที่กลายเป็นความจริง เมื่อเดินเข้าครัว กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยแตะจมูก ฉันชงกาแฟด้วยเครื่องชงอัตโนมัติที่ฉันเคยฝันถึง รสชาติกาแฟกลมกล่อมและสมบูรณ์แบบ ฉันนั่งลงที่โต๊ะอาหาร มองเห็นวิวธรรมชาติสีเขียวขจีจากหน้าต่าง ความสุขที่ฉันสัมผัสได้มันช่างลึกซึ้ง ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสำเร็จในอาชีพ ฉันได้ทำงานที่ฉันรักและได้รับผลตอบแทนอย่างสมฐานะ เสียงข้อความแจ้งเตือนเข้ามือถือดังขึ้น เป็นอีเมลขอบคุณจากลูกค้าและพันธมิตรที่ชื่นชมผลงานของฉัน ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเองทุกครั้งที่ได้อ่าน ฉันเดินออกไปสูดอากาศยามเช้าในสวนที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ฉันสัมผัสถึงใบไม้ที่เย็นฉ่ำและกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ฉันปลูกเอง มันทำให้ฉันรู้สึกมีพลังและเชื่อมต่อกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง